อ๋อจมจมจม มาแล้วมาแล้วมาแล้วอุ้ย สวิงสวิงสวิง มาแล้วเร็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 วเนี่ยมันยังไม่ตาย นั่นนั่นนั่น ที่มันยังดิ้นอยู่เลย มาครับมาครับมาครับ
ไม่อะไรอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เอ้ยโดนกันเหรอหรือมันพากัน อ๋อเอ้ยอย่าไปอยู่กันเออ สู้สู้ มาแล้วมาครับมาครับมาครับ
สวัสดีค่ะ ปันมาตกปลานะคะ วันนี้ปันล่องเรือมาไปเจอปลาลอยอยู่ตัวหนึ่งแต่ว่ายังไม่ตาย ปันจะไปเอาปลาก่อน เป็นอะไรอะ ต้องโอ้โห
ไหวไหม เอาไม้เคลียร์ไม่ได้เหรอ
ช่วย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 
โอเคช่วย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 
ช่วยไปเอาปลาหน่อย
ปันปันขี้สงสัยนะฮะ
เฮ้ยเอาไผ่มา
นี่นี่ เนี่ยมันยังไม่ตาย นั่นนั่นนั่น ที่มันยังดิ้นอยู่เลย เฮ้ย
ปลาจมน้ำอะ
เฮ้ย จะลอยแล้วจะถึงแล้ว เออทำงั้นทำงั้นแหละให้น้ำมันวนมาหา เออเห็นไหมมาแล้วเห็นไหม
ได้แล้ว อุ๊ย เมื่อกี้มันยังไม่ตายเลย
เมื่อกี้มันยังเอ้ยนั่นไง
นั่นไง
ไปไหนแล้ว นี่นี่ลอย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 
ลอยแล้วลอยแล้วลอยแล้ว มันเป็นอะไร
ไม่รู้
ว้าว
มันใส่สวิงดิ
เรามาดูซิว่ามันเป็นอะไร
มันยังไม่ตายนะครับ
มันยังไม่ตาย
เป็นแผล
นี่ ว้าว เราก็ได้ปลาฟรีไปหนึ่งตัวนะคะ
มันน็อกหรือว่า ดูหน้ามันดิมีอาการอะไรไหมโดนอะไรไหม
โอ้
หรือโดนกัด
หลุดปะหลุดจากเบ็ดคนอื่นไหม
หลุดจากเบ็ดคนอื่นไหมไม่รู้ว่ามันโดนตะคัดก็มีสิทธินะเข้าหน้าแต่ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ถ้าปล่อยไปมันก็ไม่รอดนะเพราะมันลอยแล้ว
ไปเราไปตกปลากันเลยค่ะ
ใช่ปะเฮ้ยโดนไหม
โดน
เฮ้ยโดนแล้วนะครับ ไม่ปลาอะไรเอา
ปลาฉลาด
ไอ้ลาดมากิน
ประเดิมด้วยปลาฉลาดเอาไว้ก่อนนะคะทุกคน
หน้าดิน
ต้องเอาไว้ก่อน ต่อตึ๊บๆรู้สึกได้เลยอะ ตัวแรกนะคะกับตัวแรกก่อนหน้านี้คือไม่นับเพราะว่าไม่ได้ตกเลย วันนี้อากาศครึ้มมากเลย
วันนี้เอาหน้าดินมาเผื่อด้วย
ใช่ทุกทีมาแล้วลืม ลืมอะไรก็ลืมได้แต่อย่าลืมกาแฟนะใจจะขาด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจมแล้วอ่ะ อ๋อจมจมจม มาแล้วมาแล้วมาแล้วอุ้ย สวิงสวิงสวิง มาแล้วเร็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 ว โอ้ย
ว้าวตัวแรกมาแล้ว
จมไปก่อนนะเนี่ยรอบนึงแล้ว
แต่มันดึงไม่ทัน นี่แล้วก็มันก็มากินใหม่
โอ้มันสู้กดลงไปเลยอะ
ใช่ใช่ใช่ โอ้เพิ่งจะได้ตัวเดียวนะคะตื้อไปหนาแล้ว ของแม่ก็ โทรหาแม่แม่บอกว่าตัวใหญ่หลุด ตัวเหงือกแดงอะจัมโบ้อะ ทำหลุดเพราะว่ามันพาไปติดต่อนี่ โอ้ย นึกว่าตัวเล็ก
เฮ้ย อะไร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  อ๋อโอ้ย คนละไซส์กันเลย
เดี๋ยวปล่อยตัวนี้ไปก่อนค่ะ
ปล่อยเป็นตัวประกัน
เอาไป เอาตัวใหญ่เก็บไว้
เออ จมสวยจมสวย ว้า ไอตัวที่ปล่อยหรือเปล่า
มันกินทำไมเนี่ย
ฮะ ตัวที่ปล่อยหรือเปล่า
ไม่รู้มันปล่อยไปอันนี้ก็ปล่อยนึกว่าแม่มันมากินจมสวยเลย ไป
เฮ้ย จมมาแล้ว อุ้ย อุ้ย อุ้ย
อุ้ย ตัวใหญ่มาก รู้ดีแล้วเพราะอะไรอะ
มันกินไม่แน่นหรือเปล่า
ไม่รู้โห
โอ้พุ่งฟิวไปเลย
ปลาอะไรรู้ปะ
ปลาอะไรไม่รู้ ก็ไม่เห็นตัว
โอ้ตัวใหญ่มากโอ้โหทำหลุดอีกแล้วว่าเดี๋ยวมันก็พาเพื่อนหนีเนี่ย โอ้
เศร้าเลย
มันเพิ่งจะมากิน
มาครับมาครับมาครับ
ไม่อะไรอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เอ้ยโดนกันเหรอหรือมันพากัน อ๋อเอ้ยอย่าไปโดนกันเออสู้สู้ มาแล้วมาครับมาครับมาครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ดึงเบรก
เบ็ดพันกันเบ็ดพันกัน โอ้ย เกือบแล้ว โอ้ยมันกลับมากินไหม แต่คนละตัว
อยู่ๆจมหายไปเลย ใจหายแวบวับเลยกลัวหลุด กลัวหลุดแบบเมื่อกี้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอย
ใจเสียยังไม่หายเลยทีแรก
พาไปพันกันไง
เออ สายสวยสายสวย ไงไงไงจะจมแล้ว เมื่อกี้เนี่ย อุ้ย อุ้ยมาแล้วมาแล้ว เอ้ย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 
อย่าเพิ่ง
ปุ๊บ ปล่อยให้มันตอดนานเลยนะ มันตอด
โอ้โห มาตอดเหมือนเด็กเลย
เบามาก
แล้วก็ไม่จม อุ๊ย อุ๊ยนึกว่าหลุดโอ้โห
เกี่ยวแน่นไหมอะ
เกี่ยวแน่น
แน่นอยู่เนาะ
นี่ มันต่อแบบเหมือนตัวเล็กเลยนะคะ อากาศก็จะครึ้มคือหน้าปันจะมืดหน่อยนะคะ เปล่าหน้าดำ นี่ โอ้ต่อเหมือนตัวเล็ก ตัวหลุดมาก
ไอ้อันนั้นก็ตอดอยู่นะเร็วๆมันหั่นทุ่นวนไปวงกลมแล้ว นั่นน่ะ
กิ้มต่อสองคันพร้อมกันเลย
ใช่
แต่มันไม่ดึง
แต่คันนี้มันหยุด แล้วอ่ะ เฮ้ย สวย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  สวยจริง สวยจริงแต่ตัวแค่นี้แหละ
จะไม่สวยเลย
รอก่อนรอก่อนเดี๋ยวตัวใหญ่ก็มาตัวเล็กมาแล้วเดี๋ยวตัวใหญ่ก็มา สุดอะ นั่นนั่น มาแล้วมาแล้วมาแล้วอุ้ย
อุ้ยหลุดเลย หลุดอีกแล้วค่ะ เพิ่งจะย้ายที่
เพิ่งย้ายมาเอง
ตัวแรกก็หลุดแล้วค่ะ
อยากจะร้องไห้
อันนี้มันอยู่ไกลนะ
ใช่
คือเฟี้ยงไปปุ๊บมันกินเลยเห็นปะมันเพิ่งจะโยนไปแค่2 คันเอง เออตัวปลาแบบนี้อยู่บ้านไปเถอะพูดจริงๆอันนี้พูดจริงๆบอกกับตัวเองว่าอยู่บ้านไปเลยถ้าตัวปลาแบบนี้
ตกแล้วปล่อยอย่างนี้อยู่บ้านไปเถอะใช่ไหม
ใช่ปล่อยปลาเยอะแล้ว
มีฟอง อุ้ยมาแล้วมาแล้ว
อะไรอะอะไรอะสวิง
ไอช้อนเปล่า ไอช้อนเปล่าโอ้ยอันนี้เป็นนี่เอาสวิงถือดิ
ว้าว
อ๋อ อุ้ยเห็นมีฟองอะ
นึกว่าปลาช่อนเหมือนกันนะ ปลาไม่กินนะคะปันเอาทั้งหน้าดินเอาทุกอย่างเลยค่ะทุกคน ปลาไม่กิน กินยากมากเลย
เราต้องลองทุกวิธีทางใช่ไหม
อืม จับอย่างนี้ก็ได้ ย้ายไปก็หลายที่แล้ว แต่มันก็ไม่กิน
แล้วมัน
มาใส่แค่นี้เอง
อากาศไม่ครึ้มด้วยไง เอ้ยไม่ใช่อากาศครึ้มด้วยไงวันเนี้ย
ค่ะคือเหมือนฝนจะตก
ดีนะมันยังมากินอีกอะ เห็นฟองเหมือนปลาช่อนเลยครับ แต่ไม่ใช่